นี่คือดินวิเศษ ของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ วิเศษยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เรามารู้จักพระองค์นี้กันก่อน นี่คือพระพิมพ์สมเด็จ หลังยันพุทโธ หลวงพ่อขอมวัดไผ่หลวงบัว ปี 2505 ที่บอกว่าดินวิเศษนั้นวิเศษยังไง ที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีพระที่เป็นเบญจภาคีเมืองไทย นั่นก็คือพระผงสุพรรณครับ พระผงสุพรรณที่ชำรุด แตกหัก ก็จะถูกนำมาบูรณะ ให้กลายเป็นมวลสาร สำหรับการสร้างพระในโอกาสต่อไปของหลายๆเกจิ และหนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อขอม วัดไผ่หลวงวัว ที่จะสร้างพระเนื้อดิน และมีมวลสารของผงสุพรรณอยู่ในนั้น 80% ของพระของหลวงพ่อ จะเป็นพระเนื้อดิน ถ้าบอกว่าพระของหลวงพ่อ ไม่แพง อันนี้ผมไม่เถียงครับ แต่ถ้าบอกว่าพระของหลวงพ่อไม่ดี ไม่น่าใช้ ไม่น่าบูชา อันนี้ผมเถียงขาดใจแน่นอนครับ และนี่ก็คือพระดีประจำวันที่ผมอยากจะ นำมาให้ดูเป็นอย่างมากครับ ผมขอให้คลิปหน้า เราได้เจอกันอีกนะครับ ผมอยากจะนำพระดีๆ มาให้ พี่ได้ดูให้เพื่อนได้ดู ทุกๆวัน และเราเจอกันใหม่ สวัสดีครับ